สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พันตำรวจโทประเสริฐธรรมชัย สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้ทำการจับกุมนายบีนามสมมุติ อายุ สิบหก ปี ราษฎรตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี และเด็กชายบอยนามสมมุติ อายุ สิบสี่ ปี ราษฎรตำบลนิคมสงเคราะห์ อำเภอเมืองอุดรธานี พร้อมของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก ในข้อหาร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น โดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกาย ได้กระทำโดยขู่ว่าจะฆ่าโดยมีอาวุธติดตัว และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต สืบเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา นายณัฐพลยศตินเตียนนะครับ อายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสิบสอง หมู่ แปด ซอยบ้านหนองใหญ่ ตำบลหมักแข้ง นักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทบดินทร์ปัญญาโสนะครับ ร้อยเวรสภ.เมืองอุดรธานี ว่าหลังจากเลิกเรียนตนขับรถจักรยานยนต์กำลังเดินทางกลับบ้าน แล้วมีชายวัยรุ่นสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา ที่บริเวณนะครับสี่แยกไฟแดง หลังวัดโพธิสมพรในเขตเทศบาลนครอุดรธานี จากนั้นหนึ่งในนั้นคนซ้อนท้ายนะครับ ใช้อาวุธปืน ข่มขู่ว่าจะยิงให้ตาย โดยตนได้ทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหลบเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ และแล้วทั้งสองคนนะครับก็ตามหาตนไม่เจอจึงได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจนทราบเบาะแสว่าวัยรุ่นทั้งสองคนเป็นใคร จึงนำกำลังไปทำการจับกุมตัวทั้งสองคนที่บ้านพักของเด็กชายบอยนามสมมุติ พร้อมกับพาไปตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุที่นำไปซุกซ่อนไว้ในกระถางต้นไม้บริเวณริมถนนนเรศวร ตำบลหมักแข้ง แล้วควบคุมตัวมายังสภ.เมืองอุดรธานี จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การสารภาพว่า เนื่องจากนายณัฐพลยศตินเตียน เคยมีเรื่องชกต่อยกับลูกพี่ของตนก่อนหน้านี้ จึงได้ขับรถจักรยานยนต์ตามมาจากวิทยาลัย เพื่อที่จะแก้แค้นให้กับลูกพี่ จึงได้นำอาวุธปืนไทยประดิษฐ์มาข่มขู่ให้กลัว แต่ยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายเลย เพราะนายณัฐพลนะครับยศตินเตียนวิ่งหลบหนีไปได้เสียก่อน จนมาถูกตำรวจจับกุมเอาไว้ได้ในที่สุด
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว